เอาละก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมเฮียบีบ้าบอลกันอีกแล้วนะกับบทวิเคราะห์บอลเด็ดๆประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบสาม นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้นะก็มีฟุตบอลเตะกันอยู่หลากหลายคู่กันเลยทีเดียวนะก่อนที่เราจะเข้าไปฟังบทวิเคราะห์บอลประจำวันนี้นะขอฝากไว้นิดนึงนะเหมือนเดิมนะผมสำหรับใครนะที่หาเว็บดูตารางบอลผลบอลคู่ต่างๆหรือผลบอลสดๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับผมที่เว็บ Rakaball ดอท เน็ต นะฮะและสำหรับใครที่ชอบความตื่นเต้นเร้าใจผมก็มีเว็บกีฬาที่มีความน่าเชื่อถือมาแนะนำให้ซึ่งตอนนี้นะพวกเขาก็มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายกันเลยทีเดียวนะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถอ่านรายละเอียดและคลิกที่ด้านล่างข้างใต้คลิปได้เลยนะครับผมงั้นเราไปเริ่มฟังบทวิเคราะห์บอลประจำวันนี้กันเลยดีกว่านะครับ เริ่มที่คู่แรกนะเป็นฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสนะเป็นด้านของชิยงนะฮะจะเดินด้านของอองเช่นะฮะซึ่งคู่นี้นะจะเตะในเวลาสี่ทุ่มตรงนั่นเองนะครับผมงั้นเราไปดูสถิติของเขาทั้งสองทีมกันก่อนเลยดีกว่านะฮะสถิติห้านัดหลังสุดของด้านชิยงนะสามารถเอาชนะมาได้เพียงแค่สองนัดเท่านั้นนะฮะเสมอหนึ่งนัดและหลุดแพ้ไปถึงสองนัดเลยทีเดียวนัดล่าสุดก็เพิ่งจะแพ้กับทางด้านของเม็ดมาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองนั่นเองนะครับผมส่วนด้านของทีมเยือนนะอย่างอองเช่นะสถิติห้านัดหลังสุดนะฮะ ก็สามารถเอาชนะมาได้สองนัดนะฮะเสมอหนึ่งนัดและหลุดแพ้ไปสองนัดเช่นเดียวกันนะแต่นัดล่าสุดนะเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะแซงเอเตียนมาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นการชนะติดต่อกันสองนัดแล้วด้วยนะครับซึ่งเกมนี้นะอองเช่พวกเขาจะต้องบุกไปเจอทางด้านของชิยงนะที่เทียบฟอร์มโดยรวมและผลงานที่ผ่านมานะก็เป็นทางด้านของอองเช่นะที่ฟอร์มช่วงหลังดูดีกว่านั่นเองนะฮะส่วนถ้าว่าจากสถิติการเจอกันของสองทีมนี้นะก็เป็นทางด้านของอองเช่ที่สามารถทำได้ดีกว่านะบวกกับเกมนี้นะฟอร์มของอองเช่นะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอีกด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเกมนี้นะขอเชียร์ทางด้านทีมเยือนอย่างอองเช่นะน่าจะดูดีกว่านั่นเองนะครับผมสกอร์ที่ผมคาดการณ์นะอองเช่บุกไปเอาชนะชิยงนะหนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเองนะครับในเกมนี้เอาละฮะงั้นไปคู่ที่สองกันเลยดีกว่านะครับผมเป็นทางด้านฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเช่นเดียวกันนะเป็นทางด้านของอาริวนะจะพบกับแลนนั่นเองนะครับผมซึ่งคู่นี้นะจะเตะกันในเวลาตีสองตรงนั่นเองนะครับผมงั้นเราไปดูสถิติของพวกเขาทั้งสองทีมกันก่อนเลยดีกว่านะฮะสถิติห้านัดหลังสุดของด้านเจ้าบ้านนะฟอร์มไม่ค่อยดีเช่นเดียวกันนะเพราะพวกเขาสามารถเอาชนะมาได้เพียงแค่สองนัดหลุดแพ้ไปถึงสามนัดเลยทีเดียวนัดล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดบ้านแพ้กับทางด้านของแบรดไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองนั่นเองนะและเป็นการแพ้ติดต่อกันสองนัดแล้วด้วยนะฮะส่วนทางของทีมเยือนอย่างอาแลนนาสถิติห้านัดหลังสุดของเขานะก็อยู่ในเกณฑ์ที่ ดีนะฮะเพราะพวกเขาสามารถชนะมาได้ถึงสามนัดเลยทีเดียวเสมอนัดและหลุดแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะผมนั่นคือนัดล่าสุดที่เพิ่งจะบุกไปแพ้กับทางด้านของนีดมาด้วยสกอร์สามประตูต่อสองนะแต่ก่อนหน้านั้นนะเขาสามารถเอาชนะมาได้สองนัดติดต่อกันนะผมและไม่แพ้สี่นัดแล้วด้วยนะซึ่งเกมนี้นะพวกเขาจะต้องบุกไปเจอทางด้านของริวนะที่เทียบฟอร์มโดยรวมและผลงานที่ผ่านมาเป็นทางด้านของทีมเยือนอย่างแลนที่สามารถทำได้ดีกว่านั่นเองนะครับผมส่วนถ้าดูจากสถิติการเจอกันของสองทีมนี้นะก็ดูสูสีกันนะผมซึ่งดูแล้วเป็นฟุตบอลบ้านใครบ้านมันนะแต่เกมนี้นะริวนะพวกเขาฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมเชื่อว่าอยู่ทางด้านแลนน่าจะดูดีกว่านั่นเองนะครับผมสกอร์ที่ผมคาดการณ์นะแลนบุกไปเฉือนชนะริวนะสองประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะครับในเกมนี้ ไปต่อที่คู่สุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับผมเป็นฟุตบอลนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งนั่นเองนะเป็นทางด้านของวาเลเรนกานะจะด้วยกับทางด้านของซานเดฟยอร์ดนั่นเองนะครับผมซึ่งคู่นี้นะจะเตะกันในเวลาสี่ทุ่มห้าสิบเก้านาทีหรือห้าทุ่มตรงนั่นเองนะครับผมงั้นเราไปดูสถิติของพวกเขาทั้งสองทีมกันก่อนเลยดีกว่านะฮะสถิติห้านัดหลังสุดของด้านเจ้าบ้านนะครับผมวาเลเรนกานะสามารถชนะมาได้สองนัดนะเสมอนัดและหลุดแพ้ไปสองนัดนั่นเองนะครับผมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปแพ้ทางด้านของอาสตาร์ทคริสเตียนเซนนะมาด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะครับผมและเป็นการไม่ชนะใครมาสองนัดติดต่อกันแล้วด้วยนะฮะส่วนหน้าของทีมเยือนนะอย่างซานเดฟยอร์นาสถิติห้านัดหลังสุดสามารถชนะมาได้ถึงสามนัดนะหลุดแพ้ไปสองนัดนั่นเองนะครับผมซึ่งนัดล่าสุดนะก็เพิ่งจะเปิดบ้านแพ้ทางด้านของโบโดกิมไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองนั่นเองนะซึ่งเกมนี้นะซานเดฟยอร์ดเขาจะต้องบุกไปเจอทางด้านของวาเลนกานะที่เทียบฟอร์มโดยรวมนะก็ดูสูสีกันนะแต่เป็นทางด้านของ ซานเดฟยอร์ดนะที่สามารถทำได้ดีกว่านั่นเองนะครับผมส่วนถ้าดูจากสถิติการเจอกันนะก็ดูสูสีกันนะผมแต่นัดล่าสุดนะวาเลนกาสามารถเอาชนะซานเดฟยอร์ดไปได้ในบ้านนะฮะซึ่งเกมนี้นะวาเลนกาก็ยังได้เล่นในบ้านอยู่นะครับผมบวกกับสถิติในบ้านของซานเดฟยอร์ดนะนัดล่าสุดก็ทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะถึงแม้ว่าจะชนะเยอะกว่าก็จริงนะแต่ขออยู่ทางด้านของวาเลนกาน่าจะดูดีกว่านั่นเองนะครับผมสกอร์ที่ผมคาดการณ์นะวาเลนกานะเปิดบ้านเอาชนะ ซานเดฟยอร์ดนะสองประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะครับในเกมนี้ โอเคฮะก็จบลงไปแล้วนะสำหรับบทวิเคราะห์บอลประจำวันนี้นะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมและถ้าเกิดว่าผมพูดอะไรผิดพลาดไปหรือทำอะไรให้ไม่พอใจก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะและช่วงสุดท้ายของเราเหมือนเดิมนะสำหรับใครท่านใดที่ชอบความตื่นเต้นเร้าใจก็ฝากไว้ด้วยนะเว็บที่มีความน่าเชื่อถือนะครับผมก็สามารถอ่านรายละเอียดและคลิกที่ด้านล่างข้างใต้คลิปได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ